สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ จะมาแนะนำซุปเพื่อสุขภาพนะคะ ก็คือซุปแปะฮะกล้วยหอมค่ะ ซึ่งแปะฮะเนี่ยมีคุณสมบัตินะคะ ในการช่วยบำรุงปอดนะคะ กล้วยหอมก็ช่วยระบบขับถ่ายให้ดีนะคะ อันนี้เป็นสมุนไพรจีนอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมดีไหมคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ซุปแปะฮะกล้วยหอมนะคะ ส่วนประกอบสำคัญก็มีกล้วยหอมนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นแว่นนะคะ น้ำตาลกรวดค่ะ แปะฮะค่ะ หรือดอกไม้หนึ่งร้อยกลีบนะคะ เปลือกส้มจีนนะคะ แล้วก็น้ำค่ะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel dot ที วี ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมการปรุงซุปแปะฮะกล้วยหอมกันค่ะค่ะท่านผู้ชมคะ ซุปแปะฮะกล้วยหอมนะคะ เราก็จะเริ่มทำด้วยการนำน้ำมาตั้งให้เดือดนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลกรวดลงไปค่ะ คนให้ละลายเลยนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะนำแปะฮะที่ลวกด้วยน้ำร้อนแล้วนะคะ เพื่อให้อ่อนตัวนิดนึง แล้วเราก็จะนำมาใส่ลงไปนะคะ ตัวนี้นี่เวลาเราทานซุปเนี่ยเราสามารถทานดอกไม้แบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเอาทิ้งไปนะคะ เพราะมีประโยชน์มากตัวนี้บำรุงปอดของเรานะคะ จากนั้นเราจะใส่กล้วยหอมนะคะ ที่เราหั่นแว่นไว้ ใส่มากน้อยก็ตามชอบเลยค่ะ ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เปลือกส้มจีนค่ะ เพิ่มความหอมและรสชาตินิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอให้ซุปเดือดอีกสัก สิบ นาทีนะคะ แล้วเรามาดูหน้าตาหลังจากที่ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะท่านผู้ชมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ซุปแปะฮะกล้วยหอมนะคะ สำหรับซุปถ้วยนี้นะคะ จะทำให้ท่านได้นอนหลับสบายนะคะ ช่วยบำรุงปอดและหลอดลมนะคะ บำรุงสุขภาพชั้นเยี่ยมเลยค่ะ เอาละค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel dot ที วี สำหรับวันนี้ขอให้สุขภาพดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ